สวัสดีครับกลับมาดูเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนตื่นแล้ว โอเคครับ โอเคครับ เปิดมาด่านแรกนะ เพอข้าง9โมงยัน5โมงอะไรอะเนี่ย ไปแคนแคนไปแคนแคนไป เออเอาไปเคลียร์มันแล้ว เอายางลบไปด้วย อ๋อหน้าตาเป็นงี้เองเหรอมนุษย์เงินเดือน นี่มันต้องร่างจริงนี่อุ้ย มีหัวปกติกับหัวสีแดงแฮะ โอเค ถ้าหัวสีแดงมาก็เข้าทางแคนแคนนี่แคนแคนตีตัวสีแดงแรงนะ แถมตี slow ด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันตีตัวอะไรก็เท่ากัน แต่มันแค่ตี slow เฉยๆ โอเค เอาไหมเอาไหม รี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 มึนละมึนละมึนละ โอเค โอเค มังกรไป มังกร เร็วพ่นไฟอีกรอบหนึ่งเร็ว เฮ้ย แต่มันตีไกลอยู่นะ เออนั่นแหละ ไม่ทำเป็นเล่นไปมันตีไกลอยู่นะเนี่ย ไปช็อกโกล่าไป โอ้ยรอบหน้าด่านที่สองต้องไปเน้นระยะกับมันละ เอาน้องสิงไปด้วย เอ้ย เอาไม่ใช่สิงโตดิเป็นน้องเสือ เออ เอาน้องเสือไปด้วย ผมจำชื่อไม่ได้ มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ แคนแคนตบมันสวยงาม เออ นั่นแหละ โอ้โห buff damage ด้วย มีการ buff damage ด้วยอย่างเถื่อนเลย เออ เรียบร้อย น้องเสือผมไปละ ไม่เป็นไร มังกรอยู่นอกระยะ ช็อกโกแลตก็อยู่นอกระยะ ได้อยู่ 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 <laughs> เอาน้องหินไปด้วย ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็เถอะนะ ผมว่าน้องหินน่าจะโดนแป๊บเดียวแหละ นี่ขนาด2ตัวนะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนั่นเนี่ย ไป โดนน้องหินไปดี แต่มันตีรัวๆเนี่ย ถ้าน้องหินกระเด็นแปลว่ามันตีแรงอยู่เนี่ย โอเค น้องหินยังไม่กระเด็น แปลว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เออ ได้อยู่ ก็ด่านแรกด้วยแหละ มันเลยไม่ค่อยดูโหดเท่าไหร่ อยากรู้ถ้า buff damage สัก3ตัวนี้จะเป็นยังไง กระเด็นละ1รอบ ไปโดนมังกรไป เออ มังกรเผาไม่โดน โอเค โดนน้องหินไว้ <laughs> ตอนแรกก็ว่าไม่แรงนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มแรงแล้ว น้องหินโดนตายเลยอะ มันรับ damage 2ตัวได้ละ โอเค คงไม่มีมาเพิ่มเลยใช่ไหม หมด เหลือตัวเดียวละ ไอแมวมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ถึงจริงๆมันจะไม่ใช่ก็เถอะ มันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะ โอเค ต้องได้ตัวมาก่อนถึงจะรู้ว่าชื่ออะไร ไปเคลียร์มันเร็ว ตัวเดียวตายยากจังเลยเนี่ย มาทีหลังเขาก็ตายหลังเขา มาทีหลังเขาควรตายก่อนดิ
Huh?
โอเค ยัดมันเลยเร็ว ยัดมันช็อกโกแลตเร็ว เออ ไม่ต้องยัดละ มันไปละ โอเค ไปจบบ้านเลย เอาน้องหินไปด้วย ก่อนจบ จะได้ก่อนไหมเนี่ย มันจะได้ก่อนสักครั้งไหมเนี่ย ไอแมวปลดล็อกร่างจริงเนี่ย มันจะได้ก่อนสักครั้งไหมเนี่ย ไหนดูซิ โอเค ไม่ได้อีกละ โอเคครับ ด่านที่2นะ รอบนี้ผมเปลี่ยนเอาน้องเสือออก ใส่เป็นบาฮามุดมาแทนนะ บาฮามุดร่าง2 <laughs> เอาไว้เน้นระยะ ถ้าร่างแรกก็น่าจะไปสวรรค์ก่อน <laughs> เข้าไปตบได้สักทีหนึ่งแล้วก็ไปสวรรค์ โอเค ไปแคนแคน ไปตบงูมัน ไม่งั้นก็เอาจิงโจ้มาก็ได้ โอเค แต่เลือกงูแฮะ ถ้าตบจิงโจ้น่าจะได้เงินเยอะกว่านั้นเนี่ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจิงโจ้มันจะตายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ตาย <laughs> โอเค เลือกตบงูดีละ จิงโจ้มันถึกอยู่เนี่ย เรียบร้อย โอเค ตังเต็มสูบเลยทีเดียว <laughs> อัพไม่ทัน มังกรไว้ก่อนเลย มาดูซิรอบนี้จะเป็นยังไง ต้องเน้นมังกรบาฮามุดแล้วก็ช็อกโกล่า ตอนนี้เอาบาฮามุดไว้ก่อน ช็อกโกล่าไว้กัน บาฮามุดน่าจะแรงกว่านะ ไม่รู้สิ ผมไม่รู้ damage ของเกมนี้ด้วย กี่ตัวนั้นอะ2หรือ3นะ น่าจะ2ปะ เออ น่าจะ2แล้วโคตรเท่เวลาโจมตีอะ โยนคบเพลิงแล้วก็เอาตัวฟาด เออ มันเป็นการคำนับปะ เออ มันคำนับจริงด้วย มันคำนับแฮะ นึกว่ามันแบบเอามือทุบแบบเป็นเคนอะ เออ มันคำนับแฮะ ไอ้ ดูซิว่ามังกรเนี่ย จะไหวไหม ไม่ใช่มังกรเนี่ยต้องบอกว่าบาฮามุด เออ แต่บาฮามุดก็อยู่ร่องระยะมันอยู่นะ มันมาเพิ่ม4ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่ตีแรงไม่พอเน้นจำนวนอีกต่างหาก ถ้าบาฮามุดตายนี่ก็ไม่แปลกเลยเนี่ย โอเค ต้องเน้นตัวรับเท้าเยอะๆแล้วตอนเนี้ย แล้วมันตีไวด้วยดิ เออ ช็อกโกล่า ช็อกโกล่าเอาช้างไปละ นั่นแหละโดนบาฮามุดไป1ที เรียบร้อย เอาน้องหินไปด้วย โอ้โห ตัวที่5มา โอ้โห เอาช้างมาด้วย โอ้โห ได้ buff damage แล้ว1ตัว นั่นตัวที่6มันอะ เยอะไปไหมเนี่ย เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า น้องหินน่าจะไม่ไหวนะเนี่ย มันเก่งขึ้นไหม หรือว่ามัน damage ปกติ แต่แค่เพิ่มจำนวน อือหือ เอ้ย น้องหินก็ยังไม่ไปนะ โอ้ย เรียบร้อย ไม่น่าชมเลย มัน buff damage มากี่ตัวแล้ว <laughs> น้องหินมันน่าไหว เออ ถ้าฟาดได้สักทีก็ยังโอเค โอเค ไปแล้วน้องหิน โดนช็อกโกล่าไปสิโดนช็อกโกล่าไปสิ บาฮามุดก็อยู่ยาวไปนะ เออ <laughs> คิดถูกแล้วเอาบาฮามุดมาเนี่ย อยู่นอกระยะ <laughs> บาฮามุดน่าจะดีกว่าแมวผีผมนะ แมวผีผมนี่แบบ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยอะ แล้วก็ชอบเดินเข้าไปหามันจังเลยแมวผี โอเค โอเค ไป ที่เหลือก็รอเคลียร์มัน เออ แต่มันวับ damage เต็มที่แล้วตอนเนี้ย ไม่อยากคิดสภาพเลยถ้าโดดไปทีเดียวเนี่ยโอเค มันตายไปบางส่วนละ น่าจะไม่รอดบาฮามุดอะโอเค โดนบาฮามุดเล่นไปดิ นั่นตัวใหม่หรือเปล่าล่ะ <laughs> ไม่รู้สิ อาจจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าที่กระเด็นไปก็ได้ เออพลังมันรวมๆกันแล้วแบบมองแปลกๆไงไม่รู้ เออ นั่นตัวเก่าไง ไป มันน่าจะโดนมังกรผลักไปข้างหลัง โอเค บาฮามุดเคลียร์มัน เออโดนช็อกโกล่าโดนบาฮามุด แล้วก็เมื่อกี้มังกรเผาอย่างอะเฮ้ยได้น้องหินมาเร็วๆเร็ว โอเคเลยตัวสุดท้าย ไม่สิสองตัว โอเค ได้มังกรเพิ่มมาอีกหนึ่ง จะได้บาฮามุดมาอีกหนึ่งละ เพิ่มอีกหนึ่งสิ อ่ะสองตัวสุดท้ายกับบ้านที่ใกล้จะแตก โอเคเลยตัวสุดท้าย เออ ไหนดูซิบาฮามุด เอ้ยไม่ใช่บาฮามุดว่าไอแมวมนุษย์เงินเดือนกับบ้านมาเนี่ยใครจะตายก่อนกัน แต่นั่นจะเป็นแมวนะรอบนี้ <laughs> เห็นแขนไม่ทันตบเลย เออ น้องหินก็ได้ตีอยู่ รอบนี้น้องหินได้ตีฟรีๆนะ มันไม่เยอะเท่าตอนแรก โอเค แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี เรียบร้อยครับ ไหนดูสิ โอเค แมวแลนะ มนุษย์เงินเดือน แล้วก็30กระป๋องแมว โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าแมวมาดีกว่า โอเคอยู่หมวดแลเจอละ นี่ไง แมวแค้น ไหนดูสิร่างจริงคือ แมวพิธีกรรม โอเค โอเคครับ นี่หน้าตามันนะ แมวมนุษย์เงินเดือน ร่างแรกก็เป็นมนุษย์เงินเดือนแหละ โอเค ร่างสองเอ้ย เมื่อกี้ร่างสาม โอเค ร่างสองครับ แมวแค้นนะ เออ นั่นตุ๊กตาคำสาปหรือเปล่า <laughs> แล้วเอาตะปูปักเลยนะ อย่างโหดอะ โอเค <laughs> โอเค ร่างสามแมวพิธีกรรม อ๋อ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคบเพลิง มันเป็นตุ๊กตาคำสาปที่เอามาเผาไฟ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ปุย